สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับสะเก็ดข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมที่ฉะเชิงเทรามันมีฟ้าผ่าแต่คราวนี้การค้าการขายมันก็ต้องดำเนินต่อไปทำอย่างไรดีไปดูกันหน่อยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่ฝนกำลังตกหนักแล้วฟ้าผ่าลงเสาไฟฟ้าครับเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างแต่แม่ คนจะค้าจะขายอาหารนี่ไม่มีไฟลำบากนะครับ ร้านนี้บอกไม่มีปัญหาเอ๊ะว่าแต่พี่ไปเอาไฟมาจากไหนครับเนี่ยเขาบอกไฟนอกร้านเนี่ยใช้วิธีการเปิดไฟหน้ารถเอาแต่ว่าไฟในร้านเนี่ยก็ต้องลงทุนกันนิดหนึ่งมาต่อแบตเตอรี่ตรงนี้ นี่แหละครับ ขายของไหลลื่นแอปเอิบไม่มีปัญหาส่งได้ไม่ขาดครับ
Wow.
สงสัยช่วงหน้าฝนแบบนี้ต้องเตรียมแบตเตอรี่สำรองเผื่อไว้เลยสัก 2-3 ลูก <laughs> เอามาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายครับเดี๋ยวพาไปดูงาน Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดกันนิดหนึ่งแต่เจ้าของงานเล่นตัวเหลือเกินชลบุรีครับ เจ้าของวันเกิดก็ตัวนี้เลยครับไม่ใช่คนครับแม่มะลิรู้จักกันดีฮิปโปโปเตมัสอายุครบ56 ปีแล้วนี่อายุเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับดังนั้นจะมาจัดเล็กจัดน้อยจัดจ้อยๆเนี่ยไม่ได้นี่ดูเค้กสักก่อนเบิ้มเลย ปรากฏว่าคนที่ไปร่วมงานเขาก็อยากจะร้องเพลงวันเกิด Happy Birthday ให้แต่ว่าแม่มะลิไม่สน ขอนอนซะอย่างนั้นดู ส่วนทีมฉลองวันเกิดก็ยังไม่ลดละความพยายามครับฉีดน้ำใส่นอกจากไม่สนแล้วสบายตัวซะอีก เอาถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนแผนครับไปสูบน้ำออกแทนน่าจะได้ผลแต่ผมบอกกว่าจะสูบน้ำออกหมดน่าจะเลยวันเกิดแล้วหรือเปล่า แต่สุดท้ายครับสงสัยแม่มะลิเห็นใจทีมฉลองวันเกิดอ่ะให้เกียรติมากินหน่อยก็ได้
1 2 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay. Yeah.
เขาบอกว่าฮิปโปโปเตมัสอายุ56 ปีนี่ถ้าเป็นคนเราก็เป็นคุณยาย80 ปีแล้วนะครับโอ้ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับแม่มะลิครับเอ้าคุณผู้ชมใครมีคลิปดีคลิปเด็ดเก็บเอาไว้ที่บ้านอย่างเดียวดูไปมันก็จะเปล่าประโยชน์ส่งมาออกสะเก็ดข่าว Special ไหมครับด้านล่างนี้เลยครับที่แฟนเพจสะเก็ดข่าว Official ส่งกันมาได้นะครับเดี๋ยวได้เป็นดาราหน้ากล้องกันด้วยวันนี้หมดเวลาของสะเก็ดข่าวแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ